ก็สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ช่อง Blazzer นะวันนี้เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Critical Legends นะครับ ซึ่งอ่าอันนี้เป็นเซิร์ฟ test นะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อย่าประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ก่อนที่จะดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มที่เรื่องแรกเลยนะ คือหน้า ยู ไอ นะครับ ยู ไอ ที่เปลี่ยนไปนะ คือพวกอ่าเลเวลเงินแล้วก็ อาร์ พี นะ แล้วก็ไอเจ้านี่ด้วยนะ อ่าช่องใส่ของนะครับ อันนี้จะเป็นช่องใส่ passive นะเท่าที่เห็นอยู่ ตรงนี้เนี่ยเป็น passive แล้วก็ไอ้ตรงนี้เป็น skill นะครับ ที่ให้เรากด เออเรามาเริ่มที่ตัว L นะ คือจะมีการปรับใหม่หน้า ยู ไอ ใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นประมาณนี้เลย จะมีแบบแยกโดยตรงเลยนะว่าจะมี Critical Change Speed Jump Power Attack Buff Defense Buff แล้วก็ อ่า เยอะแยะเลย ประมาณนี้ แล้วก็จะมีการใส่ เวลาเราอัพเราก็เขียนเลขได้เลยนะ ไม่เหมือนตอนนี้นะ คือต้องไปกดอัพแบบนี้ เนี่ยประมาณนี้เลย นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะ แล้วก็ ยู ไอ หน้านี้นะครับ อ่า นี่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 มีให้กดเลื่อนแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า นี่จะเป็นช่อง Passive อันนี้จะเป็นช่อง Active นะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า คู่มือการสอนนะ อ่า ประมาณนี้เลย แล้วก็อาจเจ้า วี ซี ด้านหลังนะครับ เหมือนจะเป็นคลาสไอ้ Boxing นะ Boxing แบบ อ่า รีใหม่นะครับ สายหมัดเลยแหละ ไอ้ Dragon Awake อะ ประมาณนี้เลยนะ อ่า ส่วนเรื่องเลเวลของเซิร์ฟ test นะ เขาจะไม่ได้ดึงข้อมูลหลักมานะครับ คือข้อมูลหลักเราก็จะอยู่เหมือนเดิมนะ ประมาณนี้เลยนะ อันนี้เป็นแค่เซิร์ฟเอาไว้เล่น อ่า ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวเรา อ่า เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ไอผมพูด อ่า นี่เลยใน Discord นะ ตอนนี้เรามาในหน้า Discord ของ Map Critical Legends แล้วนะครับ ตอนนี้คือไอ้เจ้าไอ้คนพัฒนาคือเขาก็อธิบายเกี่ยวกับข้อมูลที่จะไม่โดนดึงเข้าเซิร์ฟ test นะ อันนี้คือไม่มีอะไรมาก คือเซิร์ฟหลักเราก็ไม่ต้องห่วงว่าข้อมูลจะหายนะครับ คือมันยังไม่หายนะ ประมาณนี้ you transform อันนี้คือก็ไม่มีอะไรมากก็คืออธิบายเกี่ยวกับการ transform ไปเซิร์ฟไอ้นี่นะเซิร์ฟ test เฉยๆคือไม่มีอะไรอะไร เอาง่ายคือไอ้นี่จะเป็นแบบการอธิบายเกี่ยวกับอ่า Data นะ สามารถไปอ่านได้ใน Discord นะครับ ถ้าผมแปลอะไรผิดนะ คือก็ไม่มีอะไรแหละ New Data New Data นี่คือไอ้เซิร์ฟ test นะ ไม่เกี่ยวอะไรกับเซิร์ฟหลักนะครับ ใจเย็นนะ อ่า นี่ก็จะเป็นลิงก์เซิร์ฟ test นะ เดี๋ยวผมเอาแปะไว้ตรงใต้คอมเมนต์นะ แล้วก็อาจจะมีการแก้ไขระบบ Passive ของ mobile นะ ก็คือพวกไอ้โทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็ไม่มีไม่มีอะไรมากนะ อันนี้เหมือนจะให้ เอ็กซ์ พี คูณสองเอ้ยคูณสามให้ผู้เล่นมั้ง น่าจะคูณสามเลย ก็ประมาณนี้แหละข่าวที่ผมจะมาเสนอนะ แล้วก็อ่า ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ แล้วก็คลิปต่อไปอาจจะเป็นคลิปสอนไอ้เจ้า Eternal Nightmare นะไอ้วิธีเอาชุดเกราะนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ แล้วก็อ่าสำหรับวันนี้ครับ เจอกันนะ